ปิดเองก็ได้หรือใครจะเปิด
เดี๋ยว
เปิดดิสัตว์อัดแล้ว
อ่ะนับเลยนับไป
อัดแล้วอัดแล้ว
1 2
กูอัดตั้งนานแล้วแหละเร็วๆ
3 แล้วผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม
เฮ้ยตก
Minecraft นะครับอยู่กับพวกเรา
เอาหลุดจากเกม
ผมมันจิติเกมเมอร์แล้วก็อุ้มแล้วก็นนท์แล้วก็มิวแล้วก็ซิโก้นะครับวันนี้
ผมหลุด
แล้วก็เคโทส
จะมาเล่นมินิเกม BedWars นะครับไอเคโทตัวนี้นี่
เกโทษไม่เกี่ยว
โคตรอยากได้
ผมหลุด
โคตรอยากได้อันนี้เลย skin มันเนี่ย
โอ้
อยากได้มาใส่นี่ไง
ยกดอัดไม่ทัน
อยากได้มันเหรออยากได้มันเป็นแฟน
อยากได้เป็นแฟน
อยากได้มันแก้ว
ไป
กระโดดปาปาปา
เฮ้ยโอ้
เดี๋ยว
ปาปา
ผมหลุดเลย
เราจะไปเริ่มมาในเกมเลยนะครับ
ไป
มาหาห้องเลยปล่อยเถอะอีกคนเดียวยังทีมเขาอะ
เอา ไอ้กา
ครบแล้วทีมเราครบแล้วโฟกเข้ามาคนหนึ่ง
โอเคครับผม
โฟก V2
เรามาอยู่ในแก๊ง
แก๊งมันชื่อว่าอะไรวะ
อุตะ
ไม่รู้
เอออุตาเออนั่นแหละ
อุตะ
อุตาคาแคร์เหรอซ่อมรถ
แก๊งกูตาอยู่ครบอีกแล้วแหลมเลย
นะฮะแล้วก็ เหี้ยแล้ว นะครับเราก็กลับมาอยู่ในนี้เลย
ครั้งที่สองที่อยู่ครบ
แคปแต่
ในด่านนะครับแมปที่มีชื่อว่า The World อยู่กับ
The World
The World
พวกเรานี่แหละเหมือนเดิม
The World of the Kingdom ถุย
อ๋อ
แมปอะไรเนี่ยเดี๋ยว
แบบอะไรเนี่ยพี่
วงกับแมปต้นไม้เยอะ
เราจำได้
อุ้ยไหนอ่ะอิดเนี่ย
เออ
อิดอยู่ที่อุ้มอ่ะอิดอยู่ที่อุ้ม
ทำไม
ไหนวะ
จัดไป
ไหน
ใช่หรือเปล่าวะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อุ้มไหน
ใครวะเนี่ย
อันนี้ อันนี้
เฮ้ยนนท์มีคนเล่น skin เดียวกับนนท์อ่ะมาดูดิ
ยศการเดียนพี่
โอ้โหได้ดาบมาเลย
เหมือนกันเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ไอ MC หายไปไหนอ๋อ
เดี๋ยวเราขอยืนแช่นี้หน่อยก็ถ้าเห็นว่าตัวอักษรมันใหญ่ผิดปกตินะครับ
พี่อิดมันเป็นอะไรมันเป็น กาใช่ไหม ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
เดี๋ยวขอหน่อยได้9อันเอง10อันเอง
โอ้ได้ดาบ
2เราขอต่อนะจัดไปดีครับ
ครับ
ขอด้วยขอด้วย
ใครเนี่ย
พี่โก้ไงบอก
โอ้โอ้
เราขอต่อ
ก็นั่นหนึ่ง
ก็นะครับในด่านที่มีผู้เล่น77นะครับ
ใครเปิด
ใครถือดาบมาอย่างโหดเท่
ลักกี้บ็อกเว้ย
ไปเลยไปเลย ขอ21อันก็พอ
โหกิ๊กโหดอ่ะ เจ๊โหยาวจ้า
ครับ
เบสบอลยาวแล้ว
ซิโก้มันต่อทางโคตรเร็วเลย
ผมขอทำให้ภาพเล็กก่อน
NPC อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
เอาเพื่อนเอาปลาปลาครับ
ใครมีของแบบเป็นอาวุธมั่งมาแบ่งกันหน่อยดิ
โหแหลก
อะไรอ่ะ
แหลกเปิดกล่องไม่ได้เมื่อกี้
โอ้ยได้ดาบโอ้จีจีว่ะ
ไปบุกเลยบุกเลยบุกเลยไปกลางเนี่ยใครต่อถึงกลางยัง ทุกคนมากลางทุกคนมากลางแล้ว
ไปทุก
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง
คนแล้วใครจะเฝ้าฐาน
เดี๋ยวผมต่อยผมต่อย
แล้วอิดอยู่ไหน เจอแต่เหล็ก
แป๊บเดียว
อ๋อโดไปแล้ว
ไม่เจออิด เจอแต่อ๋อนี่อิด
โดซิโก้มา
เร็วเร็วลีกดิโอ้โหมันไอะไรวะ
โอ้ยระเบิด
เร็วมันถึงแล้วมายืนตรงมัน
โอเค
ไอ้นั้นจบ
เขาเล็กเขาเล็ก
เออ
มันก็ map นี้เลยนี่ว่า
โซลาเอ
map ที่เรายืนเมื่อกี้
ดี
เอ้ยมันมาช่วยด้วยโอ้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 ย
เออ
แต่อยากสเต็งสองอันว่ะ
โอ้ยแล้วกูจะฆ่ามึงเนี่ย ใครมีดาบอะครับล่อสิครับ
เดี๋ยวผมไปช่วยเบ้
รอตูดเลยโอ้ยกูติดไฟ
ผมมีทองหกผมกลับ
เฮ้ยแดงมา
มันบุกนะมันบุกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงบุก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 
อย่ามาแล้วเว้ยอย่ามาแล้วเว้ยอ้าวทีมเราเหรอ
ตีสิครับ ตีสวยสวย
กูไม่ไหวนะ
เตียงอะเตียง
เออตีตีตี
คือเตียง ตอนนี้กันเตียงยัง
ยัง
กันยังไม่กันอีกเหรอ
กันแล้วกันแล้วกันแล้วแต่มันกันไม่หมด
กันแล้วโอ้โห ถ้าการอย่างนี้ไม่ต้องการดีกว่ามั้ย
วิแหลกกูเกือบตายพี่
กันแล้วแต่กันไม่หมดไง
มาผมมีธนูแค่อันเดียวก็พอแล้วเนี่ย
กัน
ผมคุมกลางอยู่แล้ว
มันเข้ามาแล้วจะได้ไปชาร์จ
มีทองนะครับกับ
อ้าวทีมเรามีโปรพี่
โอ้โหกูติดอีกแล้ว
อยู่รอฟัง
ใครดูกูแล้วจะรู้เลยสัตว์เอ้ย
ว่า นี่ผมมี obsidian มาบล็อกหนึ่งใครยอมไหม
ตาย
โอ้โหเหมือนกันเลย
ก็ปิดเตียงไปเลยปิดเตียง
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ปิดเตียงปิดเตียงดิใครมี obsidian ต่อปิดเตียง
โอ้โหโอ้โห obsidian หรือ
เฮ้ยกลับมาซิโก้กลับมาจะขุดทางทิ้ง
โอ้ obsidian หรืออะไร
โอ้ย obsidian obsidian มันมีให้แลกไง
โอ้
ซิโก้เร็ว
อ๋อ obsidian มีให้แลกอ๋อ
มันมีให้แลก obsidian ด้วย
ใช้10 diamond
ต้องใช้ที่ขุด diamond อย่างเดียวอ่ะถึงจะขุดได้
เอา
สิบ diamond ไหนอะ
ไม่น่าเลยซิโก้
ใช้10 diamond ถึงจะได้
เอา diamond จาก diamond จากไหน
10 diamond diamond มีแค่ตรงกลางอย่างเดียวอ่ะ
ตายแล้ว
อ๋อ
ช่วยด้วย
โอ้ยเมาส์กู
มันก็มีค่า
spin
พวกมันมาเร็ว
เท่ากับทองเลยมั้ง
พวกมันมาเร็วพวกมันมาเร็ว
พอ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 สัตว์
ช่วยผมด้วย
เมาส์กู spin
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ได้ pickaxe มาหาอะไรด้วย pickaxe มาหาอะไร
โอ้ยเมาส์กู spin โว้ย
อุ้ยบล็อกได้บล็อกสุดยอด
โอ้โหได้ชุดมาแล้ว
เฮ้ยแดงมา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 
เอามาปิดเตียง ครับ
โอ้โหดว่ะใครวะ
ไหน ยิงกับธนูนี่แหละมา
ใครฆ่าไปแล้วอะไอ้นัท
ไหน
ยิงไปก่อนลูกหนึ่ง
ไอ้นันนาทานอะไรนะ
ปรับ
มันฆ่าแล้ว
เพชรเอาไปทำอะไรพี่
ต่อไม่ได้วะ
เพชรรู้สึกของไหม
เพชรเอามาแลก pickaxe กับ obsidian เอามาปิดเตียงได้
เดี๋ยวนะเมาส์กูขยับไม่ได้เดี๋ยว
เออ
นั้นวางไม่ได้ผมมีแล้ววะ
เดี๋ยว
ใครมาวางใหญ่วะเนี่ย วางไม่ได้เลย
เดี๋ยวเมาส์กูขยับไม่ได้ใจเย็นๆ
บึ้มไม่บึ้ม
ไป
ได้ของมั่งดิ
เดี๋ยวเมาส์ผมขยับไม่ได้พี่
เอาเหรอ
น่าแดกอาหารแดกไม่ได้
อ๋อได้ใหญ่ด้วยเอาใหญ่ไปเอาไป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 สุดยอด
What the fuck
ไหน RTG Gamer
อะไร
อยู่ไหน
กำลังยืนอ่ะยืน
เอ้ย
มอง
RTG Gamer เอาไป
กูขยับไม่ได้
อะไร
เมาส์เหี้ย
ให้แค่รองเท้าแค่
อืม
คำสุภาพก็ขออภัย
อะไร
โอ้โห
ไอผมจะบุกก็นะพี่
ตูน
อะไร
รู้สึกว่ากูเกลียดเมาส์ตัวเอง
ผมบุกแล้วนะ
ถ้าใครมีธนูอ่ะอย่าเพิ่งบุกก็ได้นะถ้าไม่มั่นใจ
พี่มีดาบลักกี้ยังพี่
ยัง
ผมจะให้ดาบเหล็ก
โอ้
เอามา
ธรรมดาที่ผมไปแลกมาตะกี้
ยอุ้ยเมาส์ spin
พอดีเลยเนี่ยขาดเดี๋ยวนี้ขาดดาบ
ค่ะ เมาส์ spin ค่ะช่วยด้วยค่ะ
พี่ ผมให้ไปแล้วนะพี่
ไป
เมาส์กู spin ค่ะ
เฮ้ยชุดตะกี้เดี๋ยวนะ
มันกระเด็นอยู่แล้วใช่ป่ะ
โอ้ย เอาดิไป
มันตกเลยพี่
อาหาร
โอเค
ถ้ามันแต่ส่วนมากนี่เสก
ผมไปแล้ว
โอ้ยอดเต็ง
สิจะเจอโปรน้อย
คือเพราะว่าแอร์แบนนะ
แล้ว ผมว่าผมปิดเสียงฝนดีกว่านะครับ
ผมก็ปิดนะเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงฝนเลย
เมาส์กู spin
เราปิดเสียงฝนดีกว่า
เฮ้ยของในกล่องฮัม
ฟัง
เราไม่
โดนะ
เสียงคนในทอล์กพูดดีกว่า
เราไม่มีเสียงอะไรเลย
อีผมขอท้องหน่อย
น้ำเงินนี้
ผมจะไปแลกธนู
ฝั่งเราใช่ไหม
โอ้โห
ใช่พี่
น้ำเงินฝั่งเรา
เฮ้ยอยาก
โอ้ยาคุณพลัง
รู้อย่างหนึ่งเว้ยทีมมันนี่มีธนูไหม
แล้วทำไมมึงต้อง
พี่
นอกจากแม่ง
กระซิบด้วย
ผมขอท้องหน่อย จะแลกธนูอ่ะ
ทำไมไม่เหลือ66แล้วอ่ะ เนี่ยน้ำเงินบุกมาช่วยเพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยพี่ผมมาช่วยแล้ว
อุ้ยโอ้ โห
น้ำเงินสีเราไม่ใช่หรอ
เมาส์สปินค่ะ
จบเลย ทำไมตีแรงจังอะ
ถอยดีกว่าไม่น่าไหว
ตีแรงเกินไหม ถ้าไม่ไหวก็ถอย
ของ ของนี้อันตรายห้าม
อ๋อเมื่อกี้ผมไม่มีนี่ด้วยไม่มีเกราะว่าแล้วทำไมตายง่าย
โอ้เพื่อนเอาทองมาหมดเลยอ่ะ
ของนี้อันตรายห้ามให้
เมาส์สปินโว้ย
RTG Gamer
มิวนี่ก็มากระโดดเรื่อยๆเลยนะเจ้าเนี่ย
จังหวะนี้คือ
ไปแล้วกลับฐานมาแล้วไปแลก
เห็นไหม ของ
คือเห
ธนู
ล็กมัน drop ไหนวะ
นี้อันตรายมาก
อุ้ยแลกโอ้โหกระจายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน
ไม่เอาหรอกเหล็ก มัน drop ไหนเหล็ก drop ไหน
ใต้รถ
เหล็กดอกนั่นน่ะใต้รถอ่ะพี่
โอ้ยดับล็อกสุดยอด
โอเค
ใต้รถ โอ้ยเจอเหล็กแล้ว2 อันโอ้ยดาบพอดีเลยดาบกับเกราะสุดยอด14 อันเนี่ยโอ้โห
กูว่ากูคงช่วยอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
What the fuck
เมาส์สปินอะ
จะบอกให้ของนี้อันตรายห้ามให้ RGG Gamer
เหรอ ให้เราแล้วเป็นไรวะ
ไฟแช็ก
IP เซิร์ฟ
ให้เราจะเป็นอย่างเงี้ย
IP เซิร์ฟ
อามินอยู่ในท้อง
ใครก็ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มัน
อะไรวะ
ให้เราจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยใครให้ไอพีเซลมินหน่อยดิ
จะเป็นแบบนี้ เมาส์สปินอะ
อยู่ในท้องไม่ใช่เหรอ
อ๋อที่เราพูดถึงนี่คือไอ้นั่นเนี่ย
ไปเช็ค
ผมบุกแล้ว
หมายว่าถ้าให้เราให้ผิด
ให้แล้วไม่ใช่เหรอ
โอเคให้ protect
ไปแล้วเหรอ
กรอบ protect 3 มานะครับ
อยู่ในท้องไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะ
ไม่มีไฟ เปลี่ยนเซิร์ฟอะไร
เรามาเล่นเสร็จสินยังไง ใครให้อ่ะใครให้ไอพีมิดมา
ใคร
โอ้ดูมันเอา
อ๋อ
TNT กัน
เอ้ยที่ไหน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 มาลองกันตรงไหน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 นี่
เนี่ย นี่มันเอามากันตรงเนี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไฟแช็กไฟแช็ก ไฟแช็ก
ช่วย
เดี๋ยวเรา
ตรงกลาง
ด้วยค่
มา
อ่ะตรงกลางมาดูเร็วมัน
ะ
นนวิ่งไปนนวิ่งไปนน
จุดนั่นน่ะมันจุดมันวางอยู่หนึ่งอันอ่ะ
ตลอดเวลาแล้วนนปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บกูตีออกเดี๋ยวดี
ถอยดูถอย
เฮ้ย
จะระเบิดแล้ว
เอ้ย
โอ้ย
บึ้มแน่ไหมบึ้มครับผมเรียบร้อย
ถ้าทีนทีฐานเราเป็นคนจุดมันจะไม่โดน damage นะ
ไม่แล้วมันยังไม่ได้จุด TNT เลยเว้ยแล้วทำไมมันระเบิดวะ
ผมไม่จด
คือถ้าเอาไอ้ยี่มันบุกเอาเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ผมกันให้แล้วพี่
แล้วคือไอ
ผมบุกละ
TNT นี่ถ้าทีมมันเป็นคนวางแล้วถ้าเราเข้าใกล้นี่คือเราจะ
ระเบิด ใช่
มันจะระเบิดเองเลยเหรอ
ใช่ใช่มันระเบิดเอง
ผมจูด
ปุ๊บดับไฟโอ้โหโดไม่ทัน
ไอ้
อ่ะ
โอ้
ไอ้คุด
ขอบคุณครับ
วิน
อ้าว
ใครเมา
ชนะแบบไม่ต้องทำอะไร
เมาส์กูสปิน
อ้าว
อะ
มันรีบไปไหมครับ
แล้วกูก็จะบอกว่า
อ่ะ
GG แล้วกูจะทำอะไรได้
ทีหลังจะไม่เล่นแล้วไอทีมที่มีแค่2ทีมเนี่ย ยุ่งยากมันจบเร็วไง
เอาแพ้
สองคนอ่ะ
พอแพ้ก็แพ้เลยเนี่ยเจออยู่ ดาบน็อกแบ็กเยอะไปไหม อีกตัวเดียวอยู่ไหนครับ
มา
อีกตัวเดียวมันอยู่ไหนวะ
โอ้โห
ดูพี่
อ๋ออยู่นู่นข้างหลัง
เมาส์สปิน
วิน
ครับ
อันจี
โอเค
จีจีแป๊บ
ครับ
ก็บ๊ายบาย
กี่นาทีวะอัดไป7เองเดี๋ยวต่ออีกด่านนึงครับ
กูไม่ 7กู
โอเค
เออไหน
9บ๊ายบายแค่นั้นแหละโอเคบ๊ายบายจู
เดี๋ยวอีกด่านหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันนะ